องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ดูก่อนพญาช้าง พญาช้างผู้เบาปัญญา เบาปัญญาแปลว่าปัญญานิดเดียวเองนะหนักไปทางโทสะบันดาลแต่โทสะคิดอะไรเอาแต่โทสะนำหน้าไม่ใช้ปัญญานำหน้า เจ้าจงรู้ว่าชีวิตเป็นที่รักอย่างยิ่งของเจ้าฉันใดเจ้าเนี่ยสิ่งที่เจ้ารักที่สุดในโลกคือชีวิตของเจ้ามหาชนก็มีชีวิตของผู้อื่นเป็นที่รักฉันนั้นเจ้ารักตัวฉันใดคนอื่นเขาก็รักตัวฉันนั้นเจ้ากลัวทุกข์ฉันใดผู้อื่นเขาก็กลัวทุกข์ฉันนั้นเจ้าประสงค์จะให้เจ้ามีความสุขเช่นใดผู้อื่นเขาก็ประสงค์ให้เขามีความสุขเช่นนั้นเจ้าจำจำอันนี้เอาไว้ให้ดีนะว่าเขาก็รักตัวเหมือนเจ้านั่นแหละแล้วงดเว้นจากปาณาติบาตไว้อย่างเด็ดขาดสัตว์ทุกตัวเขารักตัวหมดเลยแม้กระทั่งสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าในป่าในเขาใช่ไหมมันพิการมันก็ยังดิ้นรนกระเสือกกระสนเผื่อจะรอด อย่างคนที่ถูกรถชนเนี่ยนะแหมบาดเจ็บเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะรถเอ้ยวิ่งมาชนอีกรอบหนึ่งเถอะมันจะได้ตายไปสักทีเจ็บปวดเหลือเกินเนี่ยมีอย่างนั้นไหมไม่มีหรอกเนี่ยนะ แม้กระทั่งลุงเรืองก็ว่าไปงั้นแหละก็บอกอุ้ยปวดอย่างงี้ตายช่างดีกว่าเชื่อเหอะถ้าใครเอามีดมานะแค่สู้เลยนะลุกขึ้นสู้ต่อเลยอะ จริงอะไม่เอาไม่ไม่กล้าจริงหรอกเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะสัตว์ทั้งโลกเนี่ยรักตัวกลัวตายทั้งนั้นแหละเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะไม่รู้ไปไหนก็ก็ไม่รู้เนี่ยนะเหมือนกับว่าแม้วังว่าปั๊บจับให้ไม่รู้จับไปไหนก็ไม่รู้ก็ได้ถูกลักพาตัวหนีไปง่ายๆไปน่ากลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำบาปทำกรรมเนี่ยนะก็ต้องระลึกพยายามระลึกไว้เสมอว่าบุญบาปกรรมเหล่านั้นก็สมบัติติดตามตัวไปพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคาถาธรรมบทว่าถ้าหากว่าฆ่าเอาไว้แล้วนะทำบาปทำอกุศลเอาไว้แล้วเนี่ยให้ท่านไปอยู่บนท้องฟ้าเถอะท่านก็ไม่พ้นจากความตาย นะให้อยู่บนฟ้าเลยนะ บนท้องฟ้าเนี่ย ถ้าใครศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไอ้สงครามเครื่องบินเนี่ยนะ จะรู้ว่าท้องฟ้าหลายๆจุดมากที่มันสัตว์ระเบิดตายบนนั้นอ่ะไม่ใช่น้อยเลยเพราะหนีไปอยู่บนท้องฟ้าก็ตาย อันนั้นระเบิดตายบนท้องฟ้านั่นแหละ ไปอยู่กลางทะเลบอกทะเลที่ดูเป็นคลื่นเนี่ยนะในนั้นอ่ะเขามาว่า สัตว์ที่ตายบนผิวทะเลหรือใต้ทะเลเนี่ย อาจจะไม่น้อยกว่าบนบกเนี่ยนะถ้าถ้าใครมีสถิติเกี่ยวกับสงครามที่รบกันทางทะเลเป็นต้นหรือแม้กระทั่งกลุ่มประมงที่ฆ่าสัตว์มันต้องอยู่ให้อยู่ทะเลลึกเลยอ่ะ เขาก็ไปมุดเอามาฆ่าหมด นะหรืออยู่เป็นมนุษย์หนีไปอยู่บนซอกเขา หนีอยู่ในถ้ำเขาก็ระเบิดถ้ำตายหมดอ่ะหรือหนีไปอยู่เมืองถ่านหินข้างล่างลึกลงไป เป็นกิโลกิโล ถ่านหินถล่มทับตายไปตั้งเยอะแยะหนีไปอยู่ในตึกตึกก็ถล่มอีกเนี่ยนะตึกก็ระเบิดตึกสรุปว่าตายหมดหนีไปอยู่ตึกเป็นร้อยชั้นก็ไม่รอดเหมือนกันไปอยู่ตรงไหนล่ะที่มันจะพ้นถ้าบาปมันให้ผล หนีไปเถอะอยู่ตรงไหนก็ตายเหมือนกัน บอกอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านก็พอดีเป๊ะเลยเหมือนกันเอาหนีไปอยู่ที่ถนนอย่างบางคนเนี่ยนะไม่รู้เดินออกมาให้เขาชนตายทำไม วันก่อนโยมก็เล่าให้ฟังบอกรถผมไม่รู้มันเป็นไรนะ ใช้ตั้งแต่ใช้รถคันนี้มา เวลาผมขับออกมานกนะมันก็อยู่ของมันเฉยๆพอผมขับรถออกมามันก็วิ่งมาให้ผมชนตายเขาว่างั้น นะก็นั่นแหละเวลากรรมมันให้ผลก็จะลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเลยลืมว่าเวลากรรมมันให้ผลเนี่ยเจ็บปวดนะมันให้ผลเป็นทุกข์ในอนาคตแต่ถ้ารักษากุศลเจตนาที่เว้นจากการฆ่าเจตนาตัวนี้แหละจะเป็นเหตุให้ประสบความสุขและมีอายุยืนยาวต่อไปในอนาคต ถ้าเจ้ารู้จักโทษที่เกิดจากการไม่งดเว้นจากการเบียดเบียนรู้ว่าโทษของการฆ่าเนี่ยมันให้ผลในปัจจุบันยังไงให้ผลต่อไปในอนาคตอย่างไรถ้าการฆ่าเป็นสิ่งที่ดีก็จะสอนแต่ว่ามันไม่ดีมันไม่ดีในปัจจุบันและต่อต่อไปเนี่ยนะถ้ายาเสพติดมันดีเนี่ยนะเขามาว่าพ่อแม่คงซื้อบ้านซื้อยาเสพติดขายบ้านทั้งหมดแหละเอายาเสพติดให้ลูกบริโภคกันหมดแล้วถ้ามันดีจริงนะถ้ามันเป็นเช่นกับยาอมตะจริงช่วยเหลือได้จริงๆเนี่ยนะรัฐบาลคงไม่แหมคงไม่หามาตรการมาป้องกันอะไรถ้ามันมีค่าเหมือนกับยาบำรุงเนี่ยนะและไม่มีภัยพิษภัยทุกโทษ ฉันใดอันนี้หนักกว่านั้นอีกเพราะมันมีโทษทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพเจ้าจึงรู้คุณรู้ประโยชน์รู้อานิสงส์ที่เกิดจากการเว้นจากการฆ่าแล้วให้งดเว้นจากปาณาติบาตเสียให้รู้นะว่าฆ่าเจตนาฆ่ามีผลต่อไปในอย่างไรถ้าเว้นจากการฆ่าได้รับผลได้รับอานิสงส์กำไรอย่างไร เสร็จแล้วก็ปรารถนาสุขในสวรรค์ในโลกหน้าได้เจตนาตัวนี้สามารถส่งให้เจ้าแต่นะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เกิดมาจากชาติหน้าก็เป็นผู้ที่มีความสุขมีอายุยืนยาว พันเว้นผู้ที่เว้นจากปาณาติบาตมาฝึกตนด้วยศีลสมาธิและปัญญานะมาฝึกตนด้วยคุณธรรมเนี่ยนะย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าเขาจะอยู่ อยู่ยั้งหรือมีความสุขในสวรรค์เจตนาที่ฆ่าชีวิตชาตินี้ก็เป็นสุขชาติหน้าต่อไปก็สุคติโลกสวรรค์อย่างน้อยที่สุดก็กลับมาเป็นมนุษย์อยู่ที่อยู่อย่างสุขสบายได้รับการดูแลป้องกันอารักขาเป็นอย่างดี ใครๆในโลกย่อมไม่ปรารถนาทุกข์ให้ทุกข์มาถึงแก่ผู้เกิดมาแล้วทุกๆคนใครบ้างไหมแหมแหมเมื่อไหร่นะจะได้เจ็บปวดสักทีหนึ่งเมื่อไหร่จะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นต้นเนี่ยไม่มีใครเขาคิดอย่างนั้นหรอกทุกคนนั่งหาแต่ความสุขนั่งรอความสุขไปหาความสุขทุกคนไปเพื่อต้องการแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัตว์ทั้งหมดแสวงหาความสุขกันทั้งนั้นดูก่อนพญาช้างผู้มีผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจงละการเบียดเบียนเสียเนี่ยนะอย่าไปเบียดเบียนเขาเลยเขาก็ปรารถนาความสุขเพราะฉะนั้นเจ้าจงเจริญแต่เมตตาหวังประโยชน์หวังเกื้อกูลหวังความสุขให้แก่เขาเจ้าจงเจริญกรุณาเนี่ยนะหวังที่จะช่วยให้เขาพ้นจากพิษภัยทุกโทษโดยประการทั้งปวงเถิด นะพระองค์ก็สอนให้พญาช้างรักษาศีลและให้เจริญเมตตาและกรุณาให้รู้ดีรู้ชั่วพระองค์ก็สอนศีลสมถะเนี่ยนะสอนศีลสอนเจริญเมตตาสอนกรรมสกตาให้ พญาช้างก็ฟังรู้เรื่องนะ พญาช้างอันพระทศพลทรงพร่ำสอนอย่างนี้ก็ได้สำสำนึกสำนึกรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปเป็นผู้ที่ฝึกปรือแล้วเป็นอย่างยิ่งฝึกปรือด้วยศีลฝึกปรือด้วยเมตตาฝึกปรือด้วยกรุณาก็เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวินัยนะกำจัดความชั่วทางกายทางวาจาทางใจเป็นผู้มีจริยาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าปิยทัสสีพระองค์นั้นฝึกช้างโทนมุกแล้ว นะ เป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยฝึกช้างธนบาลหรือช้างนาลาคิริงเนี่ยนะพระองค์ก็แสดงธรรมโปรดในสมาคมเหล่านั้นธรรมาภิสมัยก็ได้มีแก่สัตว์ แปดหมื่น โกฏ มีผู้ที่บรรลุอริยสัจตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า แปดหมื่น โกฏ ดังที่พระองค์ตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังในพุทธวงศ์ว่าต่อจากสมัยของพระสุชาติพุทธเจ้าผ่านไป สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันสองร้อย กัปเนี่ยนะก็ได้มี พระ พระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีผู้มีพระยศใหญ่ผู้นำโลก เป็นผู้ที่เข้าเฝ้าได้ยากพระองค์เสมอด้วยพระพุทธเจ้าที่ไม่มีผู้ใดเสมอ พระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นมีบริวารยศอันหาประมาณไม่ได้ทรงรุ่งโรจน์ดุจดวงอาทิตย์กำจัดความมืดทุกอย่างประกาศพระธรรมจักร พระพุทธเจ้าผู้มีพระเดชที่ชั่งไม่ได้แม้พระองค์นั้นก็ทรงมีอภิสมัยการแสดงธรรมให้สาวกตรัสรู้ใหญ่ๆสามครั้งครั้งที่หนึ่งได้มีแก่สัตว์แสนโกฏ ส่วนครั้งที่สองท้าวสุทัศนะเทวราชทรงชอบใจในมิจฉาทิฏฐิยินดีในเครื่องเซ่นสรวงเลยนะพระศาสดาก็บรรเทามิจฉาทิฏฐิของท้าวเทวราชพระองค์นั้นแล้วก็แสดงธรรมโปรดครั้งนั้นการประชุมของชนนับไม่ได้เป็นมหาสันนิบาตการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สองก็ได้มีแก่สัตว์ประมาณ เก้าหมื่น โกฏ ครั้งพระศาสดาผู้เป็นสารถีผู้ฝึกนรชนทรงแนะนำพญาช้างโทนมุก อภิสมัยการตรัสรู้อริยสัจก็ได้มีแก่สัตว์ประมาณ แปดหมื่น โกฏ ทีนี้ส่วนเกี่ยวกับ สาวกสันนิบาตการประชุมสอัคระการประชุมพระอริยสาวกผู้อรหันต์ทั้งหลายเนี่ยมีอยู่สามครั้งเล่ากันว่าในสุมังคลนครมีสหายสองคนคือพระราชโอรสพระนามว่าปาลิตะบุตรปุโรหิตชื่อว่าสัพพทัสสิกุมาร สองสหายนั้นเมื่อพระปิยทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจาริกอยู่เขาได้สดับข่าวมาว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงพระนครของพระองค์ มีบริวารประมาณแสนโกฏก็ออกไปรับเสด็จฟังพระธรรมของพระองค์แล้วก็ถวายมหาทานเจ็ดวันวันที่เจ็ดหลังจากจบอนุโมทนาหลังจากที่พระองค์ฉันเสร็จแสดงอนุโมทนากถาของพระพุทธเจ้า เพราะอะนะ เจ้าชายพร้อมทั้งกุมารนั้นและบริวารอีกแสนโกฏก็บวชบรรลุเป็นพระอรหันต์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางภิกษุสาวกเหล่านั้นอันนี้เป็นสันนิบาตการประชุมสาวกครั้งที่หนึ่ง สมัยต่อมาพระพุทธเจ้ามีสัตว์ประมาณ เก้าหมื่น โกฏบรรลุอรหัตในสมาคมของท้าวสุทัศนเทวราชพระศาสดาอันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมก็ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงอันนี้เป็นสันนิบาตการประชุมสาวกครั้งที่สอง ต่อมาอีกในสมัยแนะนำพญาช้างโทนมุกสัตว์ แปดหมื่น โกฏบวชแล้วบรรลุพระอรหันต์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงปาติโมกข์อนายกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางภิกษุสาวกเหล่านั้นอันนี้เป็นสาวกสันนิบาตครั้งที่สาม ฝ่ายพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะเป็นพราหมณ์มานพชื่อว่ากัสสปะเรียนจบไตรเพท ทั้งนะครบทั้งห้ารวมทั้งคัมภีร์อิติหาสะ พระองค์ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา คือพระโพธิสัตว์เนี่ยนะเป็นมานพกัสสปะโคตเนี่ยฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็ให้สร้างสังฆารามก็คือสร้างวัดเป็นสถานที่น่ารื่นรมอย่างยิ่งด้วยการบริจาคทรัพย์เนี่ยแสนโกฏนะทำบุญบูชาสรณะและศีลก็คือทานสรณะและศีลเนี่ยนะอันนี้ถือเป็นหลักในการปฏิบัติสำหรับชีวิต พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่าอีก หนึ่งพันแปดร้อย กับนับแต่นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าในโลกพระนามว่าโคตมะด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังในพุทธวงศ์ว่าสมัยนั้นเราเป็นพระมานพพราหมณ์ชื่อว่ากัสสปะคงแก่เรียนทรงมนจบไตรเพท เราฟังพระธรรมเทศนาของพระปิยทัสสีพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสให้สร้างสังฆารามด้วยทรัพย์แสนโกฏเราถวายอารามนั้นแล้วก็ร่าเริงสลดใจยึดสรณะและศีลเอาไว้มั่น พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางสงฆ์ก็ทรงพยากรณ์เราว่าผ่านไป หนึ่งพันแปดร้อย กับท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้ารายละเอียดก็เหมือนกับที่กล่าวไปแล้ว พระโพธิสัตว์นั้นหลังจากได้รับฟังคำพยากรณ์ นะ ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าปิยทัสสีก็เลื่อมใส อธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดยิ่งขึ้นแล้วบำเพ็ญบารมีสิบให้บริบูรณ์ นะรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีก็มีอยู่ว่าพระนครเป็นที่เกิดของพระองค์ชื่อว่าสุธัญญะ พระชนกพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทัตตะพระชนนีพุทธมารดาพระนามว่าสุจันทาเทวี คู่อัครสาวกชื่อว่าปาลิตะและพระสัพพทัสสีอุปถากชื่อว่าพระโสภิตะเนี่ยนะ คู่อัครสาวิกาคือคือพระสุชาดาและพระธรรมทินนาโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นกกุทะต้นกลุ่มพระสรีระสูงแปดสิบศอกพระชนมายุ เก้าหมื่น ปีอัครมเหสีพระนางวิมลาพระโอรสพระนามว่ากัญจนาเวละ เสด็จออกอภิเนษกรมด้วยรถเทียมม้า นะ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะเป็นหลังจากที่บำเพ็ญพุทธกิจก็มี พระบริวารยศหาประมาณไม่ได้พระองค์นั้น มีปหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการสูงประมาณแปดสิบศอกดูเด่นเห็นชัดเหมือนต้นพญาสาละ พระรัศมีรังสีที่พุ่งออกจากพระวรกายของพระปิยทัสสีพุทธเจ้านั้นน่ะ รัศมีของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้เสมอรัศมีของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้น เช่นใดรัศมีดวงจันทร์ดวงดวงอาทิตย์หาเป็นเช่นนั้นไม่อย่างมากก็เปรียบว่าอย่างอย่างว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างออกมาเป็นช่อๆเป็นรัศมีคล้ายๆฉันใดแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็หาใช่เหมือนกับของพระพุทธเจ้าไม่ พระผู้มีพระจักษุ ดำรงอยู่ในโลกประมาณ เก้าหมื่น ปี พระชนมายุของพระองค์ผู้เป็นเทพแห่งหมู่เทพพระองค์นั้นเรียกว่าเทวดายิ่งกว่าเทวดาเป็นเทวดาที่เทวดาบูชาอย่างมนุษย์ทั้งหลายเทวดาของหมู่มนุษย์เขาเรียกว่าสมมุติเทพสมมุติเทพเหล่านั้นก็ นับถือพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระองค์เหนือกว่าเทพเหล่านั้นอุปัติเทพทั้งหลายภูมิเทวดาดาวจาตุมยะดาวดึงยามาดุสิตเทวดาเหล่านั้นผู้มีเทวดาอีกครั้งหนึ่งเป็นพระพระราชาเทวดาเหล่านั้นก็นับถือพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะก็นับว่าเป็นเทพ พระพุทธเจ้าก็เป็นเทวดาของพระอรหันต์ทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง นะพระองค์ก็มีพระชนมายุยืน เก้าหมื่น ปี พระพุทธเจ้าผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าที่ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระคู่อัครสาวกหรือปกติสาวกที่ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบเหล่านั้นได้ทั้งหมดเหล่านั้น ก็อันตรธานไปสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อ หนึ่งพัน แปดร้อยกัปที่แล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วบัดนี้สังขารเหล่านั้นก็อันตรธานไปสิ้นสังขารเหล่านั้นก็ว่างแท้จากความจีรังยั่งยืนสังขารเหล่านั้นก็ว่างแท้จากสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์มันก็ไม่มีความสุขในสังขารเหล่านั้นที่แท้จริงทุกข์เพราะไม่เที่ยงและไม่มีผู้ใดมีอำนาจในสัพพะสังขารเหล่านั้นสังขารเหล่านั้นก็ผ่านไปบัดนี้ก็ผ่านมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กับต่อไปก็ หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด แปดร้อยสอง แปดร้อยสาม เนิ่นนานผ่านไปกลายเป็นหนึ่งอสงไขยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีผ่านมาแล้วสองอสงไขยสามอสงไขยสี่อสงไขยร้อยพันหมื่นแสนล้านอสงไขยในที่สุดวันเวลาไม่หวนย้อนกลับมาสังขารทั้งหลายก็อันตรธานผ่านไปเช่นนั้นอันชีวิตของเราทั้งหลายที่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนนะได้ศึกษาเรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่า ปิยทัสสีเนี่ยนะว่าพระองค์นั้น เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีสิบอุปปารมีสิบปรมัตถปารมีสิบมหาบริจาคห้านะประพฤติพุทธการกะธรรมจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์อุบัติขึ้นมาในโลกเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ก็แสดงธรรมให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีอภิสมัยการตรัสรู้ครั้งใหญ่ๆประมาณสามครั้งและก็มี สาวกสันนิบาตสามครั้งพระโพธิสัตว์ของเราก็ได้ ไม่พลาดจากการบำเพ็ญบุญในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระโพธิสัตว์ของเราซึ่งในที่สุดพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมพระองค์ก็ได้สร้างสังฆารามสร้างวัดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วก็ได้ ถึงสรณะเนี่ยนะถึงสรณะถวายทานสมาทานศีลประพฤติในกุศลกรรมคุณธรรมเรียนรู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดพระองค์ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าเราได้เรียนรู้ได้ยินได้ฟังอันกุศลธรรมเหล่านี้ก็จะเป็นบุญวาสนาเป็นปัจจัยให้พวกเราทั้งหลายได้ตรัสรู้ต่อไปในอนาคตสำหรับวงของพระปิยทัสสีพุทธเจ้าก็จบลงแต่เพียง
ม ดับระทมด้วยพระธรรม